ขอใหญ่ๆ เบิ่มเบิ่มคือลือฮึบ ฮะ <laughs> อืม Skyroot Chest ทั้งหมดสิบเอ็ดกล่องทุกคิดว่าพี่จะได้เจ้ากิฟฟินไหมไม่ก็ขอให้เจ้าไอ้เซคันแมนก็พอขอดอกไม้ไม่ก็เป็นเออไอ้เจ้ากิฟฟินนะพอจะได้ไหมอยากได้อะมาสิบเอ็ดกล่องพอทุกคนเพราะว่าครั้งก่อนนี่คือเกือบได้ใช่ไหมครั้งนี้มันก็ต้องได้แหละเออเอาเปิดมาครับจังหวะนี้ อือหือไอ้เจ้าเอวแมวกวางเดียวตัวเอิญ หัวไชเท้าแมนดริกคือเราได้ผลไม้เอ้ยไม่ใช่ผลไม้เนี่ยคือเราได้ไอ้ seed สองแบบนี้มาแล้วเหลือแค่ ระดับเออไอ้ ดี วาย อ่ะสองอันมันมีอยู่นะเหมือนไม่เห็นมันเลื่อนผ่านมาอยู่อ่ะเหลือห้ากล่องครับถ้าไม่ได้คลิปนี้เออเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเปิดทีหลังนะเอ้ยนั่นน่ะไปเก็บไหมอืม อ่ะสี่กล่องท้ายครับคลิปนี้ปลูกไอ้อะไรวะไอ้คราวกับเอ้ยนั่นน่ะไอ้แยะถ้าคลิปนี้ไม่ได้เดี๋ยวพี่ปลูกไอ้คราวกับไอ้แคล่าลิลี่แล้วกันนะอ่ะเปิดมาครับอีกสามกล่องท้ายฟรึบ ยังได้เอลอยู่เหมือนเดิมความสามารถมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเบอร์รี่ไหมถ้าจะไม่ผิดเกลือครับจังหวะนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาเปิดใหม่แล้วกันเดี๋ยวไปเปิดนอกรอบทุกคนอ่ะ เจ้าเอลออกคราวออปชอนเอาเข้ามาครับแคร่าหนึ่งอ่ะเอาออกให้หมดเลยอืมเออลืมแจกไอ้เจ้า dragonfly เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะมีทั้งหมดกี่คนแล้วตอนนี้ตอนนี้มีทั้งหมดเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าคนโอเคห้าคนอ่ะเดี๋ยวสุ่มเลยแล้วกันห้าคนเดี๋ยวพี่ให้เป็นหมายเลขไปแล้วกันนะอ่ะหมายเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะโอเคห้าคนก็ห้าคนแจกแค่นี้แหละมาครับห้าหมายเลขพี่จะหมุนจนกว่าจะเหลือคนสุดท้ายแล้วกันนะทุกคนแล้วก็สำหรับหมายเลขไหนที่ได้ไปเดี๋ยวพี่จะ add ชื่อใน Roblox ไปแล้วก็ให้น้องเออรับด้วยนะเดี๋ยวพี่จะส่ง user กับ password ไปให้ไปเริ่ม ฟรึบโอ้โหหมายเลขหนึ่งเว้ย เอาเหลือสี่คน เดี๋ยวครั้งหน้าเออถ้าสมมติพี่ได้ไอ้เจ้ากุดกุสเอ่อกุดกุสดักเข้ามาอีกหนึ่งตัวดิพี่แจกเลยแล้วกันนะตัวละครมันไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะตัวละครในอีเวนต์เนี้ย ส่วนเจ้ากิฟฟินพี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าความสามารถมีอะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยไปหาดูแบบพวกไอ้วิกิเอาแล้วกันอ่ะหมายเลขสี่ครับเหลือสองคนสุดท้ายเหลือห้ากับสาม เริ่ม ดูทรงเหมือนจะเป็น เลขห้าจะไม่ได้ได้อ่ะโอเคประมาณนี้หมายเลขห้าเดี๋ยวพี่ add ชื่อไปแล้วกันนะหมายเลขห้าเดี๋ยวให้น้องรับด้วยแล้วกันพี่ add ไปแล้วน้องให้น้องรับด้วยเดี๋ยวพี่แจกเอ่อ dragonfly ให้ประมาณนี้เดี๋ยววันนี้ปลูกผลไม้ต่อทุกคนปลูกต้นคราวกับเอ่อไอ้ต้นอ่าอะไรวะแคลาลิลี่อ่ะเอา trowel กับ shovel มาครับอืมอ่ะ trowel หนึ่งแล้วก็ shovel หนึ่งอืม water อ่าอ่าออกมาก่อนเดี๋ยวพี่เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเป็นไทรเซราทอปไปหนึ่งเราจะเน้นแค่ไทรเซราทอปเราจะไม่ใช้ตัวอื่นเลยอ่าออกก่อนไหมเนี่ยอ่ะ ไทรเซราทอปวางมาครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่าผลเป็นไงถ้าผลสวยผลดีเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยปลูกทุกคนจริงๆมันมีผลไม้หลายอะไรนะที่พี่ยังไม่ได้ปลูกอ่ะจากไอ้ครั้งก่อนมันจะเหมือนเป็นต้นไอ้นี่ไหมเอ่อที่อยู่ข้างบน อืมพี่ก็ขึ้นไปไม่ได้เลยสิประเด็นจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะทุกคนเหมือนมันจะเป็นต้นตะเกียงอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูครั้งหน้าแล้วกันนะครั้งนี้ขออันนี้ไปก่อนอ่ะขอดูต้นหน่อยสิโตออกมาดอกจะเป็นไงรดน้ำไปครับเอ้ยอย่าบอกเก็บได้ทีเดียวแล้วก็เออไอ้นี่นะใช่ไหมเนี่ยยังไงครับอันนี้ยังไม่โตสี่สิบสองขอดูต้นหน่อยทำไมมันค้างอยู่สี่สิบสองวะอากาศมันหนาวขึ้นเหรอโอเคโตละไทรเซราทอปไปชนตอนไหนอ่ะหนึ่งนาทีเหรอหนึ่งนาทีขอลองดูผลผลิตหน่อยซิว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนต้นคาวมันจะเป็นหนามใช่ไหมเดี๋ยวค่อยปลูกแยกแล้วกันต้นนี้เดี๋ยวต้นนี้ก่อนถ้าต้นนี้ใช้ mooncat ก็น่าจะใหญ่ขึ้นอยู่มันอยู่ในตระกูลอะไรเหรอดอกไม้เหรอดอกไม้ทั้งคู่ปะใช่แล้วเขาเอาออกไปแล้วไงระบบ craft สปริงเกอร์อ่าเดี๋ยวใช้สปริงเกอร์แบบปกติแล้วกันนะอ่าเอาสปริงเกอร์มาก่อนสปริงเกอร์สปริงเกอร์เอานี่ออกอ่า shovel shovel basic หนึ่ง advance แล้วก็เออ godly master มีแค่สองเองเหรอน้อยจังแกน เอ เอฟ เค ไปก็ยังไม่ได้เลยแฮะแย่ว่ะเอาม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 าไงครับชนยังอีกยี่สิบวิเอ้าต้นนี้เกินเหรออ่ะลองชนอีกสิเป็นไงปึ๊บ อ้าว ผลนะอ้าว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  เอาเว้ยเอาผลนะฮัลโหลฮัลโหล <laughs> เฮ้ยผลอยู่ไหนใช่ไอ้แท่งหน่อนี่ไหมใช่ทุกคนเอ้ยแต่เอ๊ะทำไมมันฮะเหมือนจะโตนะแต่ว่าเออไอ้ไอ้แล้วเนี่ย อันนี้เหมือนจะไม่มีแฮะอ่าโอเคโอเคอ่ะชนอีกชนรอบหนึ่งปึ๊บอือฮึอันนี้นี่นี่ออกมาแล้วเป็นดอกเฮ้ยแต่ทำไมมันเป็นอีกเออมันเป็นอีกแล้ววะพี่ก็ไม่ได้ปิงนะไม่เออสองร้อยปกติเท่าเดิมแต่ทำไมเออมันอืมมันออกมาต้นกระตีดเดียวหมายความว่าไงอ่ารดน้ำเพิ่มมีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าเวลาไอ้เจ้าไทรเซราทอปชนมันต้องรดน้ำเพิ่มเติมอ๋อนี่ไงออกมาแล้วโอ้โอ้ มันเป็นดอกอย่างนี้นี่เองเฮ้ยแค่นี้ก็ใหญ่นะไม่ต้องทำสูตรอะไรเลยอ่ะแค่นี้ก็ใหญ่แบบใหญ่เบิ่มแล้วอ่ะอ่ะเอาต้นนี้ก่อนต้นนี้กำลังดีเริ่มมีช่อเริ่มมีหนอโอเคเอ้าเผลอเก็บมาแล้วเหมือนดอกอัญชันเลยส่วนอันนี้โอเคเดี๋ยวพี่ทำไอ้เจ้าดอกนี่ก่อนแล้วกันเอาไอ้เจ้า mooncat ออกมาแป๊บหนึ่งครับอ่ะไทรเซราทอปสักหนึ่งตัวแล้วก็ mooncat mooncat อ่ะเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันให้ไทรเซราทอปมันเหลือเวลาไปเออน้อยๆเอ๊ะแต่ต้นนี้เวลาเรารดน้ำคือมันก็โตนะโตอยู่ทุกคนแต่ว่าทำไมต้นนี้มัน มัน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 แบบว่ามันแบบไม่โตเลยอะแบบไม่มีหน่อออกมาเลยทุกคนคือมีหน่ออยู่นะแต่ว่ามันใบมันเล็กมากอะรดน้ำก็เยอะนะแต่ว่าไม่คือมันเก็บไม่ได้อะดิมีปัญหากับการเจริญเติบโตหรือยังไงคือแบบพื้นล่างมันดูดน้ำไม่ได้ยังไงอ่าเหลือเวลาแล้วเหลือหนึ่งนาทีห้าสิบอ่าเหลือประมาณสักยี่สิบแล้วกันสิบห้าสิบห้าอ่ะวางมาครับ mooncat วางมาวางมาเรื่อยๆเลยเราเหลือ golden ไว้ทุกคน golden ต้องห้าสิบ สาม สอง หนึ่งอ่ะวาง golden มาอ่ะโอเคเรียบร้อยเวลาคงที่เหลือไม่เล็กน้อยยี่สิบวิขอดอกใหญ่ๆนะอ่าเดี๋ยวพี่วางไว้นี่ก่อนแล้วกันวางไว้ห่างกันหน่อย mooncat นี่เหลือแปดวิ ตัวไหนอ่ะนอนยังตัวไหนวะ ตรงนี้ปึ๊บตรงนู้นหนึ่งสองสองอุ้ยสองวงอันนี้สองวงอะ advance หนึ่ง basic godly อ่า master เลยแล้วกัน คนละแท่งเลย อือฮึ ชนดีๆครับ ปึ๊บ เออโอ้โห ต้องอย่างนี้ดิดอกเบิ่มๆใหญ่ๆคือลือสำหรับใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีการฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนะมีระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเรายังสามารถ เอ เอฟ เค แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะทุกคนจะได้ส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้งและสำหรับใครที่เพิ่งใช้ครั้งแรกนะให้ทุกคนกดไปที่ ยู วี พี จะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี สี่ ชั่วโมงทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย อื้อหือพอใจแล้วพี่พอใจแล้ว <laughs> ไม่ต้องการอะไรเพิ่มนะทุกคนอ่ะเดี๋ยว favorite ล็อกไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเผลอเก็บ favorite แล้วก่อนอ่ะเหลือดอกนู้นดอกนู้น Moon Cat เป็นจำเป็นทุกคนใช้แค่เออเอ้ย Moon Cat แค่ตัวเดียวพอละแล้วก็เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้เอาไอ้เจ้าเมนมันเป็นตัวละครที่มีหนามใช่ไหมเดี๋ยวพี่อ่า เอาเมนออกมาก่อนเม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 นอะไรว่า เอ ดี ป่ะอ่าโอเคเอาวางไปเลยครับของดีมีคุณภาพวางไปเลยถ้าพี่ไปทำให้เจ้าเม่นเป็นตัวขนาดประมาณสักเออเป็นพวก mega ให้หมดนี่มันน่าจะเพิ่มสองไซส์ขนาดปะเนี่ยอันนี้คือ หนึ่งจุดห้า ก็ถือว่าเยอะนะถ้าเป็นเออเป็นแบบ Blood Moon ก็น่าจะเยอะกว่านี้เนี่ยวิสองเลยเหรอดีจัดน่ะอ่ะเหลือยี่สิบเหลือสองนาที Moon Cat ขอเป็น golden แล้วกันอ่ะ golden golden พร้อมเดี๋ยวรอเลยครับพี่น้องหรือว่าเราจะเปลี่ยนแนวไปทำสวนแบบเออหนามล้วนมาน่าสนใจนะคือแบบแม่งใหญ่ทั้งสวนเลย วางแต่เจ้าเม่นแปะทุกคนอ่าเหลือประมาณสักเออห้าแล้วกัน สองอ่ะวางมาครับเอาแปดตัวเหรออ่ะเก็บไปหนึ่งวางมาอ่ะโอเคเหลื่อมกัน สามวิ ได้อยู่ได้เยอะได้อยู่ shovel พร้อมขอข้างในสวนนะไม่เอานอกสวนเอาเคลียร์เดินมาเปิ๊บตรงนี้นอนแล้วก็ basic หนึ่ง advance หนึ่ง godly หนึ่ง master ปักมาเลยครับพี่น้องอ่ะชนต้นนู้นมาต้นนี้มานอนยี่สิบวิใช่ไหมอ่าเอาเคยี่สิบวิเร็วๆรีบเดินมาก่อนวงมันจะหายไปขอใหญ่ๆเบิ่มเบิ่มคือลือฮึบ ฮะ <laughs> ไอ้ผิดหวังว่ะนึกว่าจะใหญ่เท่าต้นนู้นน่ะอืมเฮ้ยผิดหวังนิดหน่อยแฮะถ้าสมมติเราไม่ใช้ Moon Cat แต่ว่ามันจะใหญ่กว่านี้ไหมทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่ลองออกก่อนแล้วก็ใส่แค่ไอ้นี่ก็พอไอ้เจ้าเม่นอ่ะ วางมาลองใช้แค่เจ้าเม่นก็พอแล้วก็เออไม่ต้องใช้ไทรเซราทอปหรอกรดน้ำเอาก็น่าจะได้มั้งนี่ขนาดรดน้ำต้นแค่นี้ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยได้อยู่โอ้โห มีอะไรผิดพลาดนิดหน่อยแค่นั้นแหละอาจจะใหญ่อยู่ทุกคนแต่ว่ามันมีอะไรผิดพลาดไง อือหือเก็บมาครับโอ้โหต้นนี้ favorite เลยเลยของดีมีคุณภาพเฮ้ยมันมันมีอีกไหมเรารดน้ำก็ได้นะมันต้องมีใหญ่กว่านี้ใหญ่อ่ะ แค่นี้มัน bug หรือเปล่าวะคือคือมันเหมือนมีน้องคนนึงเขาคอมเมนต์มาบอกว่าไอ้ผลบางผลที่ใหญ่เกินไปมันมันจะมองไม่เห็นอะแต่ว่าผลนี้มันก็ใหญ่นะแต่ทำไมดอกที่มันออกเอยออกมาหลังๆทำไมมันมันเริ่มไม่ค่อยใหญ่แล้ววะเอ้ยขอดอกใหญ่ดอกนึงดิได้แม่ก่อนจบคลิปเอ้ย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 อ๋ออ๋อโอเคนี่เหรอแม่งเอ้ยนึกว่าจะใหญ่กว่านี้ปะโถอ่ะประมาณนี้ทุกคนอื ถือว่าประสบความสำเร็จสองดอกแบบใหญ่เบิ่มๆงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สวยไม่ได้ฮะ